สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าก็จะพาลุยไปดูบอนสี ที่เอาไปตั้งไว้ในร่มในป่านะคะ ตัวนี้นี่จะเป็นเจ้ากรุง ไกเซอร์ หรือว่าเจ้ากรุงเดนมาร์กก็ไม่รู้นะคะจำไม่ได้แล้ว แต่ว่า เขาแทงหลอดออกมาใบก็สวยงามมากนะ ถ้าเป็นใบแก่นี่ พื้นใบก็จะเป็นสีเขียวเข้มนะ จุดก็จะเป็นสีชมพู กระดูกใบจะเป็นสีแดงนะ ก้านใบก็จะออกไปทางแดงนะนี่ ตามประวัติก็จะเป็นบอนเมืองหนาวนะคะ เอามาจากอังกฤษ โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงนำมานะคะ ทั้งสองสายพันธุ์เอามาปลูกไว้ ก็เจริญเติบโตได้ดีในประเทศไทยเรานะ ก็จะเห็นตามรั้วตามสวนนะ เมื่อก่อนบอนก็ยังไม่ได้ฮิตว่ามาลงกระถางนี่ ก็จะเห็นอยู่ทั่วๆไปนะ ในหมู่บ้านที่เขาปลูกไว้ตามบ้านนะ แต่ตอนหลังนี่ก็มีการเอามาใส่กระถางเลี้ยงดูอย่างดี ใบก็ยิ่งสวยขึ้น เพราะว่าดินดีดินอุดมสมบูรณ์นะคะ ตัวนี้นี่จะเป็นลักษณะใบที่ค่อนข้างแก่นะคะ เนี่ยใบจะมีสีเขียวเข้มเลย จุดสีชมพูนะคะ จะเป็นสีชมพูเนี่ย แต่ถ้าหากว่าเป็นใบอ่อนนะ กระดูกใบจะชัด แต่ว่าจุดเนี่ยจะเป็นสีขาวนะ ถ้าขึ้นมาใหม่ๆนี่ แทงหลอดขึ้นมาแล้วใบคลี่แล้วนี่ จะเป็นสีขาว จะไม่เป็นสีชมพูนะ นอกจากว่าจะเข้มนะคะ เมื่อใบนั้นแก่แล้วนะ อันนี้นี่เป็นใบที่อ่อนนะคะ นี่เอามาให้ชมกัน ก็จะเห็นว่ามีจุดขาวๆอยู่นะคะ เนี่ย ก็เป็น บอนที่นำเข้ามานานแล้ว จนกระทั่งว่าพวกเราจะมองเห็นว่าเป็นบอนพื้นบ้านนะ เป็นบอนพื้นเมืองของไทยเราไปเลยนะ เนี่ย เติบโตได้ดีนะ ถ้าใบที่แก่จนจะโรยแล้วนี่ จุดสีขาวนี่ก็จะขยายใหญ่ขึ้น แล้วก็จะเป็นสีชมพูทั้งแผงเลยนะคะ ทั้งแถบเลย อันนี้เป็นลักษณะเด่นของ บอนสีทั้งสองชนิดนี้นะคะ วันนี้ย่าก็เอามาให้ชมกันนะนี่ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชม แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่านะ ย่าก็ตะเวนอยู่รอบสวนนะคะ ก็จะมีพืชพันธุ์หลายๆอย่างที่ย่าปลูกไว้ทั้งที่โตและไม่โตนะคะ ก็จะนำมาให้ชมกันเรื่อยๆนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ